15 เรื่องจริง ที่น่าสนใจเกี่ยวกับตาบอดสีที่คนตาบอดสีเองก็ยังไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องราวของตาบอดสีถือเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถพบเห็นญาติพี่น้อง หรือคนรู้จักที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับตาบอดสี แต่เราไม่เคยรู้และเข้าใจพวกเขามาก่อน ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมสาระความรู้ เกี่ยวกับตาบอดสีที่แม้แต่คนตาบอดสี ยังอาจไม่รู้มาก่อน 1. คนตาบอดสีไม่ได้แปลว่าจะเห็นแต่สีขาวดำ แต่พวกเขาจะเห็นสีที่ผิดเพี้ยนไปจากปกติ 2. ตาบอดสีมีโอกาสเกิดในผู้ชาย1คนต่อคน 12 คน ส่วนผู้หญิงจะมีโอกาสเป็น1คนต่อคน 200 คน 3. คนตาบอดสีที่มองเห็นเฉพาะสีเทาหรือดำ ถือว่าหายากมากๆ โดยพบเพียง 0.00003% เท่านั้น ของประชากรโลกทั้งหมด 4. สาเหตุส่วนหนึ่งที่ Facebook เป็นสีน้ำเงิน เพราะคนสร้าง Facebook ตาบอดสีแดงเขียว 5. ข้อดีของตาบอดสีสามารถในการแยกสีเฉดเดียวกันที่มีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ได้ดีกว่าคนปกติ เช่นคนตาบอดสีเขียว จะแยกสีที่คล้ายกันเช่น เขียวอ่อน เขียวเหลือง ได้ละเอียดกว่าคนปกติ 6. การมองเห็นของสุนัข แมว และกระต่าย ถูกจัดว่าเป็นเหมือนอาการตาบอดสี เพราะพวกมันจะมองสีสันค่อนข้างจะออกเป็นสีเทา 7. ตาบอดสีเป็นกรรมพันธุ์และถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกบนโครโมโซมคู่ที่ 23 แต่อาการตาบอดสี ก็สามารถเกิดขึ้นจากปัญหาโรคทางสายตาได้เช่นกัน 8 ในปี 1875 ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถไฟที่ร้ายในสวีเดน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 9 คน โดยสาเหตุเกิดจากเจ้าหน้าที่รถไฟไม่สามารถอ่านสัญญาณไฟได้อย่างถูกต้อง หลังจากนั้นจึงต้องมีการทดสอบตาบอดสีกับพนักงานรถไฟทุกคน 9. คนตาบอดสีที่อาศัยอยู่ในตุรกีและโรมาเนีย ถ้ามีใบขับขี่จะถือว่าผิดกฎหมายทันที 10 คนที่ตาบอดสีจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสังกัดในกองทัพอากาศสหรัฐ ในปี 1941 แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้เริ่มขึ้น คนตาบอดสีกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเพราะการมองไม่เห็นสีเขียวของพวกเขาช่วยให้สามารถมองเห็นการพรางตัวได้ง่ายขึ้น 11 ส่วนในประเทศอิสราเอล ก็มีการรับคนที่ตาบอดสีเข้าประจำในกองทัพบก เพราะคนเหล่านี้จะมองเห็นรถถังที่ทาสีพรางตัวอยู่ในภูมิประเทศได้ดีกว่าคนที่มีดวงตาเป็นปกติ 12 ลิงมีสายตาการมองเห็นสีสันที่ชัดเจนที่ดีมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมลิงในอเมริกาใต้เกือบทั้งหมดถึงตาบอดสี 13 มีคนจำนวนน้อยมากที่ประสบภาวะตาบอดสีข้างเดียว โดยพวกเขามีตาข้างหนึ่งที่ปกติดี ส่วนอีกข้างตาบอดสี 14 คนตาบอดสีแดงเขียวจะมีปัญหาในการกินอาหารจำพวกเนื้อปิ้งย่าง เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามันสุกพอหรือยัง 15 ผึ้งและผีเสื้อมีการมองเห็นสีสันที่ดีเยี่ยม พวกมันสามารถมองเห็นสีที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สาระความรู้เกี่ยวกับตาบอดสี ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ